สวัสดีตอนเย็นๆค่ะทุกคน ตอนนี้โยชิกำลัง นอนอาบแดดตอนเย็นๆนะคะ แดดร่มลมตกอากาศดีๆฟินมากเลย ฟินมากเลย นี่ เพราะว่า เมื่อเช้าฝนตกนะคะ อากาศดีมาก ตอนเย็นๆเพิ่งจะมีแดดรำไร อากาศดีดี ขอหลับสักแป๊บนะจ๊ะ โยชิบอกนะคะ อือหือ ท่านอนนะ เธอจะฟินเกินไปแล้วโยชิ ดูค่ะทุกคน ดูท่านอนค่ะ ดูค่ะ ท่านอนค่ะ ท่านอน นอนอยู่บนม้าหินอ่อนหน้าบ้าน นอนงอมือ กวักเงินให้แม่ใช่ไหมคะ ดูค่ะทุกคน อื้อหือ ฟินมาก นอนเย็นสบายสบาย ไม่สนใจใครเลย อากาศดี เอ้า ตกใจเสียง อะไร เสียงอะไร เสียงอะไรเมื่อกี้ เสียงเขาขับรถผ่านหน้าบ้าน ตกใจ หลับต่อดีกว่า ดี วันนี้จะให้ถ่ายกี่นาทีคะ วันนี้ให้แม่ถ่ายกี่นาทีคะเย็นนี้ กี่นาทีดี เราถ่ายเต็มหน้า ถ่ายเต็มหน้าดีกว่า หลับไปเลย แอบถ่ายอยู่ หลับเลย หลับเลยนะ อื้อหือ นี่คือเริ่มง่วงค่ะทุกคน อากาศก็เย็นจริงๆด้วย น่านอน เอ๊ะ เสียงนก เอ้า เอ้า นอนต่อเถอะ ไม่เป็นไร เสียงนก เออ นั่น นั่นแหละ นอนเลย นอนดูนกลูก นอนฟังเสียงนกดีกว่า นกกระจิบ กำลังจะเข้ารังนะคะ เห็นไหม ได้ยินเสียงนกไหม ชิ ชิได้ยินเสียงนกร้องไหมอ่ะ ชิเอ้ย ฟินจังเลย อิจฉาจังเลยอ่ะ อิจฉาแมวนะเนี่ย อิจฉาแมวจัง เกิดเป็นแมวนี่แสนจะสบาย ใช่ไหม เกิดเป็นแมวแสนจะสบายนะคะ ดูสิ ว้าว จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ กวนได้ไหม ขอรบกวนเวลานอนได้ไหม ทำหน้านิ่งนะคะ หลับไปแล้วค่ะ ขอสี่นาทีนะคะ ขอสี่นาทีนะ ตอนนี้สามนาทีครึ่งเอง อีกสักครึ่งเป็นไร เอาสี่นาทีพอ แล้วจะปล่อยให้หลับสบายนะคะ ไม่กวนแล้วนะ แค่สี่นาทีก็พอนะ โอเคนะ โอเคนะชิ ภาพมันทำไมมัวมัวอย่างนี้เนี่ย ว้าว เอานอนลง เอา อ้าว ไม่ได้แล้ว ดูท่านอนค่ะทุกคน เปลี่ยนท่านอน ว้าย ตกใจ อุ๊ย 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 ตกใจ อุ๊ย โอเคนะคะ ขอบคุณนะ ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือแม่นะจ๊ะ ขอบคุณนะจ๊ะ โอเค ไม่กวนแล้วค่ะ ดูหนวดปลิวสิ โอ้โห ฟินมากเลยลม หนวดปลิว ฮ่าฮ่า หนวดปลิว โอเคจ้า ไม่กวนแล้วนะคะ ได้เวลาตามที่ก็ต้องการแล้ว ไม่กวนแล้วจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูติดตามน้องโยชินะคะ ขอบคุณค่ะ จุ๊บจุ๊บ โยชิ